คันมันมีความรู้พาโรเฮ็ดบ่แม่น ความรู้ท่อแผ่นฟ้าเป็นบ้าท่อแผ่นดิน คือดังลิงเห็นแก้วมณีนิลใสส่อง บาดได้มาแท้ๆคนเด่นดังเม็ดดิน สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมสวนทุเรียนนะครับน้องกอบ นะครับตัวนี้เป็นสวนทุเรียนสวนแรกนะครับที่เพิ่นปลูก ประมาณ40ต้นนะครับตัวนี้เป็นสวนรุ่นแรก เดี๋ยวจะมีแปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่ประมาณ200กว่าต้นนะครับตัวนี้เป็นแปลงแรกที่เพิ่นทดลองเนาะ มันก็จะอายุแก่กว่านะครับ อายุแก่กว่า ดูนะครับ ตัวนี้ประมาณ40ต้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนใหญ่เพิ่นนะครับสวนใหญ่เป็นสวนดินแดงนะครับเป็นวางระบบอย่างดี มื้อนี้มาเยี่ยมสวนทุเรียนน้องทรายนะครับน้องกอบเนาะ อยู่บ้านโคกเจริญนะครับตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวนทุเรียนนะครับอายุประมาณ5ปีน่าจะได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้มันเป็นหน่วยแล้วนะครับหมักทุเรียน มื้อนี้กับวันที่2กรกฎาคม2566นะครับ ทุเรียนเพิ่นก็เริ่มเก็บไปขายแน่นะครับเพราะวันออกประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนมิถุนาเดือนกรกฎานะครับเป็นทุเรียนศรีสะเกษนะครับ ของแท้นะครับนี่ ทุเรียนศรีสะเกษ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ปลูกบนแผ่นดินภูเขาไฟเนาะ เป็นดินภูเขาไฟนะครับตัวนี้ ดูนะครับ ระวังแต่มันหล่นใส่หัวนะครับ <laughs> มันมีหนามเนาะ ดูนะครับ มีทีมงานมานำครับนี่ ทีมงานมาเบิ่งทุเรียนนะครับ ทุเรียนกำลังใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวไปหูจักกับเพื่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับน้องก๊อฟนะสวัสดีครับ แนะนำตัวกันนะครับ
ครับ สอนทองครับ
น้องก๊อฟเนาะ
ครับผม
ชื่อจริงว่าไงก่อน
สอนทองครับ
สอนทองนามสกุล
คำมงคุณครับ
คำมงคุณเนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่บ้านหยังน้องก๊อฟ
บ้านโคกครับโคกสมบูรณ์โคกเจริญ
บ้านโคกสมบูรณ์บ้านโคกเจริญตำบล
ละลายครับ
ละลายอำเภอกันทรลักษ์เนาะ
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยไอ้มาก็จังต้นกล้วยเต็มเลยน้องก๊อฟ
อันนั้นลื้อออกครับมันอันนั้น
ลื้อออก
ครับ ลื้อออกไว้ปลูกฟังผุนครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี่ตอนมาแรกๆนะครับถ้าพี่น้องนำไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับของสวนน้องก๊อฟนี่ผมมาตอนนั้นอายุประมาณ3ปีเนาะ
ครับ
ทุเรียนนะครับตอนนั้นประมาณ3ปีต้นกล้วยยังเต็มอยู่นะครับ แต่ว่ามารอบนี้นะครับมื้อนี้กับวันที่2กรกฎาคมนะครับ 2566นะครับมื้อนี้บ่มีต้นกล้วยแล้วนะครับ สอบถามจากน้องกอบว่าเพิ่นเอาออกแล้ว เนาะ
ครับ
ต้นทุเรียนได้จักปีแล้วครับน้องกอบเนี่ย
6ครับ
6 ปี
ครับ6 สิงหา 6 7นี่แหละครับเขานี่
6 ปี 6 ถึง 5 ปีเนาะเก็บได้รอบที่อะไหรครับเนี่ย
รอบที่2เก็บไปแล้วครับ
รอบที่2เก็บไปแล้ว
ครับเหลือรอบสุดท้ายครับ
ปีนี้มันมา
ครับ
ปีนี้เก็บไป2 รอบแล้วนะครับ ดูนะครับพื้นที่ทั้งหมดจักไรครับน้องกอบ
เบิดให้บ่ครับเบิดสวนบ่ครับ
แม่นสวนนี่แหละ
แต่ทุเรียนบ่ครับ
แม่นครับ
มันก็สิ10บ่ถึง20ดอกครับมันกาบ่ถึก
บ่ถึง20แม่นบ่นี่
บ่ถึงดอกครับ
แต่ก็สูสีเนาะ
ครับ
ทั้งหมดจักต้นครับ
300 400อยู่บ่
ประมาณ400 ต้นนะครับพี่น้องโอ้งามแห่ง ทุเรียนภูเขาไฟของแท้หน่อยเนาะ
ครับ
มีพื้นที่ทั้งหมด ในนี่จักไรครับทั้งหมดนี่
50ครับ
50 ไร่นะครับ เบิ่งเนาะเบิ่งทุเรียนงามๆนะครับ50 ไร่ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นทุเรียนรุ่นที่ไรครับเนี่ย
รุ่นสุดท้ายแล้วครับ
ปีกายปีก่อนมันออกบ่
ออกครับ ปีกายออกหลายกว่านี้ครับ
ปีกายออกหลายกว่านี้เนาะ
ปีนี้เฮ็ดยากครับอากาศมันร้อน
อ๋อแสดงว่าอากาศมีผลเนาะ
ครับ
ทุเรียนอยู่นี่ประมาณ400 ต้นนะครับพี่น้อง ประมาณ400 ต้นอายุกับประมาณ 5-6 ปีเนาะ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการปลูกทุเรียนเข้ามาจากหยังครับน้องกอบ
พ่อเพิ่นครับพาปลูกครับ
มาจากตะพอเนาะ
ครับผม
เป็นแรงบันดาลใจนะครับพี่น้อง
บ่แม่นว่าปลูกดอกตะกี้มันก็เป็นป่ายางก็ยางมันเบิดอายุก็
ครับ
ตัดออกก็มาปลูกมันปลูกเบิดกูแนวครับอยู่นี่อะโวคาโดก็มีครับนี่
เพราะว่ากระโดดก็มีนะครับ
<laughs>
โอ้ตัวนี้ขึ้นมาหอยอ่อนต้นเตียนจ้ะ
เมื่อนี้ตัดไปแล้วครับบางวัน
น้องกอบนี่
เมื่อวานเมื่อก่อน
เบิ้งนี่เข้าไปเห็นยังครับนี่ คือได้เอาเสือกฟางหอย
ลมนี่ครับลมมาลงมาหัน300กว่าโลครับ
แม่นบ่
ครับ ลมมันเอาลงก็เลยได้
มันเป็นเทคนิคบ่เนี่ยนี่
มัดไว้ สิว่าจากเทคนิคเทคหยังแล้วครับลมยามลมมันหมุนมันลงเป็นหม่องนะครับ
มันซอยได้หลายแม่นบ่
ครับมันก็บ่อยู่มันก็บ่สีบ่อยมันก็บ่สี
ซอยได้หลายได้อพี่น้อง การเอาเสือกฟางมัดไปนี่คือซอยมันขาดเนาะ บ่อยมันขาดนะครับ หน่วยซ้ำนี่ประมาณหน่วยละจักกิโลครับเฉลี่ยนี่
บ่หลายแล้วครับ2 โลโล2 โล
2 โล 3 โลได้เนาะ
บ่เกินนี้ครับ
ถ่ายแบบนี้ว่ามันจะ บัก3 โลขึ้นอยู่บ่นี่
ครับ
เนาะ
ครับ
ดูนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มันจริงก็มีปัญหากันนะทุเรียนเนาะ
แม่นล่มครับล่มหันล่มตอนฝนมาที่แรก
ล่มนะครับ แสดงว่าถ้าฝนมาแห้งก็มีโอกาสร่วงกันนะครับ
ครับ นี่ตัดไปแล้วเหลือสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย
ครับผมแสดงว่า ตัดไป2 รอบแล้วเนาะสวนนี้เนาะ
กล้วยก็ยังอยู่ครับ
รอบแรกจักต้นน้องกอบ
ฮะ
รอบแรกตัดไปได้จักตัน
6 5 6เดี๋ยวโอ้4 5 ตันนี่แหละครับประมาณ 4 ตัน
ประมาณ 5 ตันนะครับรอบแรก เนาะรอบที่2เนี่ย
รอบที่2ก็ที่บ่ถึง2 ตันเนาะครับ
รอบที่2มาถึง2 ตันเนาะ นี่ที่เป็นรอบที่3หน่อยเนาะ
แม่ครับรอบสุดท้าย
จะเป็นรอบที่3นะครับ ดูนะครับ รอบสุดท้ายได้เนาะ
ครับผม
น้ำนี้ได้ให้ตลอดบ่เนี่ย
ให้
ดูนะครับนี่ระบบน้ำ หน้าฝนนี่เขาให้บ่
บ่ช่วงนี้บ่ได้ให้ดอกครับ
บ่ได้ให้
ช่วงนี้สิตัดแล้วครับ
จะให้แต่ช่วง
เป็นดอกเป็นหน่วยครับคันมันฝนบ่ตก
เป็นดอกเนาะช่วงแรกเนาะ ให้น้ำได้
ตอนนี้ฝนครับฝนที่มันหลายโพดครับบัดทุเรียนมันกินน้ำมันก็สิบ่แซ่บปานใด
อ๋อ
ตามอันนั้น
ครับ ก็จะเหมือนกับทุเรียน ทางภาคที่เพิ่นน้ำได้หลายเนาะ
ครับ
ภาคน้ำได้หลายนะครับมันก็จะเนื้อมันก็จะเลี้ยวเนี่ย
ก็คือปีกาย
ของเฮานี่
มันแห้ง
ข้อดีของทุเรียนภูเขาไฟคือน้ำน้อยนะครับเนื้อมันก็จะแน่นแน่หวานกรอบเนาะ
คนเขาก็เปิดน้ำใส่เขาย่านทุเรียนเขาเบา
ครับผม
แม่นครับ
แม่นผลต้นมันกับแม่น ของเธอเบิดนะ ครับ
โอ้ยสิบ่400บ่ผมก็จำบ่ได้
ประมาณ400ต้นว่าซั่นพ่อ
มัน3
พื้นที่นี้นะครับประมาณ400ต้น บ้างระบบน้ำเป็น2หัวตลอดเนาะ
ครับ
ดูนะครับ
พอดีเบิ่งหันนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดอันนั้นละอิหยังก็โซลินอยให้
ว่า
ครับโครงการ
ของพี่นิดบ่
แม่นครับ
ระยะห่างระหว่างต้นนี่เท่าไหร่ครับนี่
8ครับ8คูณ8
8คูณ8ป่ะนี่
ครับ
ระหว่างร่องกับ8เนาะ
ครับ
ระหว่างร่องกับ8นะครับระหว่างแถวนี่กับ8ที่กันเด้อครับเด้อ8คูณ8นะครับ มันยังจะใหญ่ไปหนาเยอะนี่เนาะ
ใหญ่ครับเดี๋ยวมันก็ใหญ่
นี่ทุเรียน6ปีนะครับ
6 ไปหา7 ละมั้งสิงหานี่สิ7มั้งครับ
ทุเรียน6 ปี จะเข้า7แล้วบ่
ครับสิงหาสิ7บ่ผิด
ได้ฉีดยาฉีดหยังหลายบ่เชื้อราพวกหยังนี่
สีดครับช่วงนี้ฝนมันเร่งมันก็สิมีพวกทอบพวกหยังล่ะครับ
ครับผมโอ้มีส่วงฝนเล็งกันเนาะ
แม่นครับ
กับฉีดป้องกันเนาะ
ครับ ฉีด
ได้เฮ็ดพันธุ์ทุเรียนขายนำบ่
บ่ครับมีแต่ซื้อเข้ามา
มีแต่ดูแลอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็คือดูแลต้นมันโดยตรงโอ้ตัวนี้ต้นสมบูรณ์แห่ง
ครับ
ส่วนทางหลังนี่ต้นสมบูรณ์แห่ง ทรงผมนะครับ สูงนี่ได้บ่ซ้ำนี่6 เมตรได้บ่ น่าจะเนาะ
ครับ
สูงนะครับกำลังใหญ่เลยทุเรียน6อย่างที่ปีที่7นะครับ ระยะแถวระยะระหว่างต้น8คูณ8เมตรนะครับ สาเหตุที่เอาต้นกล้วยออกย้อนหยังครับ
มันงามเลยครับ
มันงาม
ทุเรียนมันก็สิยืดครับ
มันใหญ่แล้วเนาะ
ทุเรียนมันบ่กิ่งบ่ออกข้าง
อ๋อ
ทุเรียนมันก็สิแหลมคือต้นคริสต์มาสบ่เขาเอิ้น
<laughs>
แม่นบ่ครับมันถูกบีบมันก็สิหาแสง
แสดงว่าเขาก็เอาออกนี่เพื่อให้ มันกลางแขนเนาะ
ครับ
มันกลางทรงผมนะครับเพราะว่าทุเรียนจะอยู่น้ำงามันนะ
เรื่องสวนนี่มันบ่โล่งมันก็ตัดหญ้าได้บาด
ครับ
อากาศบ่โปร่ง
ตัวนี้นะครับเป็นสวนที่ดูแลดีมากเลยนะครับน้องกอบเราจะขยันแน่แล้วตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้าตัดหญ้านะครับตัดหญ้าดีตลอดเลย ผมมาเยี่ยมย่ามไหนก็ดูสภาพหญ้าเราดีตลอด
ตัดแน่สีดแน่แหละครับ คันซั่วมันบ่เป็นหน่วยก็สีดเอามันฝนตกหญ้ามันก็ธรรมดาแหละครับ
ครับ จะเน้นแต่ตัดย่ำเช้าเนาะ เน้นตัดย่ำเช้านะครับหญ้ามันอ่อนเพิ่นว่า สวยมาทั้งเมื่อยทั้งแดดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุเรียน ให้จังไหนครับเนี่ย ให้ปุ๋ยทุเรียน
ก็ให้ตามเขาเจ้าบอกแหละครับแบบเป็นหน่วยส่วนเป็นหน่วยมันก็บอกบ่ถูกหรอกครับ
ช่วงเป็นหน่วย
แต่ละสวนบ่คือกันนี่ครับสิใส่คือกันบ่แม่นนี่ครับ
แม่นบ่ ผมเป็นคนละสูตรเลย
ครับ
แสดงว่า
ก็ใส่ตามหลักวิชาการเขานะครับ
ครับ ก็คือตามเทคนิคประสบการณ์เขาเนาะ
แม่นครับ
พัฒนาไปนะครับตามสูตร
เบิ่งเอาที่ครับทุเรียนเจ้าของเป็นจังได
ก็ดูพวกใบพวกหยังมานำเนาะ
แม่นครับ
พวกใบพวกต้นมันนะครับ
คันช่วงเป็นดอกก็แซ่หนึ่งเป็นหน่วยบาดนี้คันช่วงสิตัดใส่ปุ๋ยมันก็ บ่อยากแซ่บ
ตัวนี้ปลูกเสริมใหม่บ่ครับ
ช่วงนี้เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยกันดอกครับ มันตายเด้ครับ
ได้นะครับก็ปลูกเสริมได้2ต้นนะครับ2ต้นเนาะกันไว้ อยู่นี่มีทุเรียนสายพันธุ์หยังเนี่ย
หมอนทองครับอย่างเดียว
เน้นหมอนทองอย่างเดียวเนาะ
ครับหมอนทอง
ของเฮานะครับอยู่นี่เน้นหมอนทอง
ก้านยาวมีก้านยาวมีใครถามหาเลย
ว่า มันเป็นหยังมันบ่แซ่บบ่จังได๋ก้านยาว
ฝากเจ้านายครับ
แล้วแต่คนมักเนาะ
ครับ
มันแพงกว่าก้านยาว
หมายกันว่าราคาตลาดราคาซ้ำกันกับหมอน
ว่า
ครับ
โอ้สุดยอด
ว่าเอาซื่อ
สวนนี้นะครับเพิ่นปลูกแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรออกแล้วบ่ปีนี้
ๆแล้วเก็บไปเล่นสองสามรอบแล้วครับ
แก้วมังกรแล้วก็ปลูก อะโวคาโดจักปีแล้วครับเนี่ย
แต่ปีหรือเปล่า ลงเลยครับบาดนี้
งงล่ะแต่ก่อนเป็นกอไผ่ได้มาบาง2-3 ปี
แม่นครับกอไผ่
ก็แสดงว่าบ่เกิน3 ปีแล้วนี่ เราตัดกอไผ่ออกแล้วก็ใส่อะโวคาโดครับ ดูนะครับ
เดี๋ยวไปหน่วยครับ
กำลังเป็นหน่วยตัวนี้
ครับ โอ้ยจักมันสุกยังไงผมเบิ่งบ่เป็นติ
นะครับหน่วยมัน มันเงานะครับอะโวคาโด อันนี้ยังไม่ได้สุก อะโวคาโดก็แสดงว่าเป็นพืชที่ ปลูกได้เนาะส่วนนี้เนาะงามตัวนะ ใบเขียวงามเลย
ต้นใหญ่ก็ตัดไปแล้ว
เก็บขายแล้วบ่เนี่ยอะโวคาโด
บ่ครับบ่เคยได้เก็บจักเทื่อ
ย่างเลย นะครับดู อะโวคาโดครับพี่น้อง ทุเรียน งามแห้งครับ
บ่
มีเสือกพร้อมกันต้นเนาะกันต้นกันหยังนะครับกันลม
สี มันหนัก
กันมันหนักนะครับ งามมากเลยครับ หน่วยกำลังเป็นผุ่มเป็นแสงเลย อยู่นี่มีปัญหาเรื่องนั้นบ่น้องกอบ
นี่ครับมันสิมักทุเรียนน้อยดอกมันกินยอด
ครับผม แสดงว่าแมงมะลิเพิ่นมักทุเรียนหน่อย กินยอดเนาะ
กัดยอดขาดเลยแล้ว
ครับผม ถ้าต้นใหญ่ท่านนี้มันมาบ่ แมงมะลิ
เห็นบินอยู่เลยครับ
ก็เป็นอยู่ แต่ก็จะกินยอดตัวนั้นเนาะ
ไฟดอกครับ
ครับ
ไฟ เสียงไฟบ้านครับ
ถ้าได้ใส่ยาขานบ่
บ่มันบ่ค่อยมีบ่ค่อยได้ใส่
แสดงว่าเริ่ม
พวกยาฆ่าแมลงฆ่าหยังครับ
ครับ
ส่วนมากมันสิหลายตอนเขาขุดมันแล้ว
แสดงว่ามันเริ่มจะเบิดแล้วเนาะ
มันสิเป็นหนอนในลำมัน
ตัวนี้คือใหญ่แท้
อีโบตัวนั้น
มันจักกิโลนี่ หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง จักกิโลนี่
โอ้มัน7พุ่นบ่
เออ
เป็น7พุ่นบ่ครับ
สุดยอด7 กิโลนะครับนี่
แม่นอยู่
ทุเรียน
เพราะมือกาบ่ถือเลย
โอ้ย ผู้บักหลายเนาะ
ครับ
นะครับน่าจะ7 กิโลขึ้นนะครับทุเรียนใหญ่ สุดยอดสำคัญของชาวสวนเฮาสวนทุเรียนเนาะ มีหยังหลักๆครับที่เท่าที่เฮ็ดมา
ปัญหาแบบใดล่ะครับ
ปัญหาในเรื่อง
มีปัญหาเบิดครับซุแนวว่าบ่ว่าอีหยังก็มีต้องมีปัญหาเบิด
ปัญหาเรื่องหญ้าแน่เนาะ
ครับ
แมลงศัตรู
ได้ดอก ครับนั่นแหละครับ
แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้ มันก็จะลดลงแน่บ่ปัญหา
บ่ลดครับตายก็มีครับยืนต้นตายก็มีครับ
บ่ มันก็จะเป็นช่วงวัยของมันเนาะ
แม่น
เป็นช่วงวัยนะแต่ละช่วงก็จะบ่คือกัน
ครับ มัน
ปัญหาก็จะมี
เกิดมีแก่เจ็บมีตาย
<laughs> ปัญหาก็มีไว้ให้แก้ไข ปัญหามีไว้ให้แก้ไขนะครับ มาเลยครับสวนทุเรียนเพิ่น บนพื้นที่นะครับ ประมาณ30 ไร่เนาะอย่างนี้เนาะ
ถึงนี่พ่อครับคันว่า
ต้นประมาณ
ก็มีหลายอย่างนะครับ
ประมาณ400ต้นนะครับ ตัวที่ เป็นอ่างอะอ่างปูยาง
ก็ใส่ตัวนี้ครับเบิด
ตัวนั้นเนาะตัวหลักเลย
ปัญหาบอกค่าไฟครับหน้าแล้งครับ 16,000 17,000
บ่ ค่าไฟสูงเหมือนเนาะ
ครับ
โอ้ <laughs> ปัญหานะครับ สูบน้ำใส่หลายกับค่าไฟ โอ้ตัวนี้งามแฮง
ครับ
สวนทุเรียน อ๋อมีนักท่องเที่ยวพร้อมครับ นักท่องเที่ยวมาเบิ่งสวนทุเรียน <laughs> สวยมาก เถียงหน่อยไปหั่น
เถียงหน่อยเอาไว้นี่แล้วครับ
ไว้พัก
ไว้เฝ้าครับ
เออเศร้ามีแฮง
เฝ้าได้ครับหน้าทุเรียนครับ
บ่ โอ้
เวลาเขาลักเอาเลยครับ
ปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ ปัญหาเพลี้ยกระสอบนะครับพี่น้อง
เออเพลี้ยกระสอบ
ปัญหาเพลี้ยกระสอบเด้อยามหน้าทุเรียนนี่ต้องมีคนนอนเฝ้านะครับ ถ้าบ่มีคนนอนเฝ้านี่เจ้าของเพิ่นจะมาเอาก่อนเนาะ
แม่นครับ
นี่คือปัญหาสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับของชาวสวนก็ฝากพี่น้องนะครับเราระมัดระวังเนาะเพิ่นจะมีเพลี้ยกระสอบนะครับเพลี้ยกระสอบก็คือพวกโจรเนี่ยนะครับ พวกโจรบ่ได้ปลูกนำนี่นะแต่ว่ามันมาเอายามกลางคืน
พี่น้อง
เนาะ พี่น้องเพิ่นมาเอายามคืนเพราะนั้นก็ต้องดูแลนะครับ ต้องดูแลมานอนเฝ้านะครับช่วงผลผลิตเนาะ
ครับ
ช่วงที่มันออกผลนี่ใช้ประมาณจักเดือนครับช่วงที่เฮานอนเฝ้านี่
ก็นี่แหละครับช่วงนี้แหละครับ เดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละ
ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเนาะ
ครับ
เดือนสองเดือนนะครับ
บ่ถือหรอกครับบางเทื่อมันก็ยืดบางเทื่อมันก็
ต้องจัดการเรื่องคนนอนดีๆ โอ้ต้นนั้นออกสวยมากเลย สวนเฮาหลายบ่
หลายครับ
บ่
หลาย
มันมาอยากได้เห็นบ่อยากได้ผลผลิตนำเนี่ยเนาะ
ครับ
นะครับส่วนนี้ก็จะมีพ่อค้านะครับ เปลี่ยนหน้ากันนะครับ มาติดต่อเนาะ เพราะว่าส่งผลผลิตออกนะครับก็จะพ่อค้าก็จะแย่งกันนะครับอยากได้ผลผลิตไปขายเนาะ อยู่นี่น้องก๊อบได้เปิดให้เพิ่นจองบ่
บ่ครับบ่มีมัดจำครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
มีแต่
บ่จอง
ธรรมศาสตร์เลย
บ่มีจองครับบ่มีวางมัดจอกมัดจำ
เพราะว่าบางสวนเห็นเพิ่นวางมัดจำเนาะ
บ่ครับ
วางมัดจำมีการจองการหยังกัน
ครับ
เนาะของเฮานี่โอเพ่นมาซะ
แม่น
เสรีเลยนะครับ
เอาราคากันได้ถืกใจไปกันได้พ่อค้าไปได้สวนไปได้
ครับผม
เมียน
แบบกันเองไปเลยนะครับ
อย่ามาขัด
แบบแฟร์ๆเลยเนาะ
ครับแฟร์อย่ามาขัด
ใส่ปุ๋ยขี้งัวบ่ครับเจ้านี่
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่เนาะ
ว่าสิลองใส่อยู่
ครับผม
ปุ๋ยเคมีมันแพง เคมีอินทรีย์แหละครับ สลับกันไป
ทุเรียนเงินล้านนะครับ ของน้องทรายเนาะ น้องกอบเฮา สวนทุเรียนเงินล้าน ไผตัว
แฟนมา
ว่าน้องแฟนมาเนี่ย
ครับ เอาทุเรียน มื้อเช้าเอาทุเรียนใส่กล่องไปส่งเขา
ตัวนี้เป็นทางเข้าเพิ่นเฮ็ดแบบดีเลยนะครับ ทางเข้าสวนเพิ่น
สองทาง
ประกบด้วยแก้วมังกรนะครับ เป็นไฮไลท์ ตัวนี้เป็นทุเรียนรุ่นแรกนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ สูงประมาณ 10 เมตรขึ้นนะครับ
นี่
เป็นพันธุ์หมอนทองมาเนี่ย
หมอนครับ
หมอนทองคือกันนะครับนะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ
อ๋อ
เป็นต้นใหญ่ ต้นปลูกเริ่มแรกแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ ตั้งแต่ปลูก
ดูนะครับ ใหญ่แฮง
มันเหลือตั้งแต่ยาง
น้ำเนาะ
ครับ
บ่อพักน้ำนี่ดูดบาดาลขึ้นมาพักแม่นบ่
แม่นครับ
ดูนะครับ บ่อพื้นที่พอไร่บ่
พอไร่บ่ครับ
น่าจะไปถึงเนาะ ประมาณงานหนึ่งนะครับ
ครับ
พื้นที่งานหนึ่งปูด้วย
ผ้ายาง
ผ้ายางกันน้ำออกนะครับ ผ้ายางดำกันน้ำซึม ดูดน้ำบาดาลกันมาขังไว้เบิดปีหน่อยเนาะ ใส่ปุ๋ยนำบ่ นี่
บ่
บ่ได้ปุ๋ยน้ำไว้ พักไว้ซื่อเนาะ
ครับ พักไว้ใส่
แล้วพลังงานแสงโซลาร์เซลล์ยังใส่ได้บ่
ได้อยู่ครับ
เป็นตัวดูดน้ำขึ้นมาเนาะ
ครับ
เป็นการลดค่าไฟอย่างหนึ่ง
ครับ ดูด มันโซลาร์เซลล์มันแฮงดันมันบ่ได้
ครับผม
มันคือมันบ่แฮงอะ โซลาร์เซลล์มันก็ตามแดด บ่มีแดดก็ตายติ
แสดงว่าตัวน้ำนี่คือหัวใจสำคัญเด้เนาะ
แม่นครับ ก็เอาได เอาไฟฟ้าดัน เอา
ครับผม
ปั๊มใหญ่นี่ดันไปครับ
แม่น
เพราะฉะนั้นมันบ่แฮง
ปั๊มน้ำที่ดันซอย น้ำระบบน้ำช่วยนะครับ
สองตัว
สองตัวเลยบ่เนี่ย
แม่นครับ พุ้นตัวหนึ่งอยู่พุ้น
โอ้ สวนเป็นใหญ่นะครับ เพิ่นต้องใส่สองตัว ต้นสวนทุเรียนใหญ่นะครับ ตัวนี้ปลูกมา10 ปีเลยปะต้นใหญ่
โอ้กลาย10 ปีแล้วครับมัน 20 แล้วครับ
กลาย 10 ปีนะครับถือว่าเป็นต้นทดลองแน่เนาะ นะครับ
จะปลูกตั้งแต่กี่ตั้งแต่ยางบ่ทันได้บูมพุ่น
ตั้งแต่ก่อนนี่เป็นสวนยางกันบ่
แม่นเป็นยางเบิด
เป็นยางเบิดนะครับพื้นที่ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังเพิ่นนี่แต่ก่อนเป็นยางพารานะครับยางพารากรีดได้แล้วนะครับแต่ว่า
คิดยาง เบิดอายุขัย
พอ เบิดอายุไขแล้วก็ทุเรียนกำลังมาแรง ก็เลยปรับเปลี่ยนพื้นที่ สำหรับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับถ้าสนใจนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมสวนนะครับน้องก๊อบในเชิงเกษตรท่องเที่ยวนะครับหรือว่ามาชิมทุเรียน เขาเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
ครับ
นะครับบ้าน โคกเจริญนะครับตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์นะครับกติดต่อน้องก๊อบได้ฝากเบอร์โทรนะน้องก๊อบ
085
085
204
204
3056
3056นะครับ ก็ขอบคุณน้องก๊อบได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะสำหรับที่พาเดินยอชก เลาะเที่ยวส้มนะครับสวนทุเรียน นะครับเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสวนหนองทราย
สับตะไคร้
แวะมาเยี่ยมได้นะครับอยู่บ้าน โคกเจริญนะครับตำบลละลาย
หาโคก มันเป็นหาโคก
หาโคกมันบ่มีหาโคกมานะพี่เนี่ย ตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเยี่ยมชมสวนหนองทรายผมได้นะครับตัวนี้ เป็นสวนที่น่าศึกษาตัวอย่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
เอาแบบอินซี่บ่ก็มี
ทุเรียนนะครับ สดๆจากสวนเลยตัวนี้ ของแท้ของแท้ ทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟเสียกอบนะครับ เจ้าของสวนปาดให้กินเองมัน ของแท้ ดูนะครับเพิ่นขยันเนี่ย ลกหญ้าตลอดตัวนี้เก็บไปขายแน่หรอบ่ครับ เก็บแล้วเนาะรอบหนึงเนาะ
เป็นตัวจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับความสามารถพิเศษ แล้วก็มา